คือเหนียงใต้คางทุกคนมันก็มีนะใช่ไหมฮะ
ใช่ นี่ของพี่เป้แบบยิ่งแบบไม่มีอยู่แล้วแต่อย่างเงี้ยมันมีแค่ตรงช่วงตรงเนี้ยอันนี้มันก็จะดูหด
ก็จะยิ่งกดเข้าไป
ช่างพูดเนาะ
คมขึ้น
ไม่แต่พี่มีความรู้สึกว่าถ้ามันผลมันโอเค dramatic แล้วก็มันไม่เจ็บเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากได้อย่างเงี้ยอยากทำอ่ะ เพราะปัญหาทุกคนไม่อยากเจ็บ
เดี๋ยวเป็น 4.5 นะคะบริเวณแก้ม
กระหน่ำเลยเอาพันเต็มที่เลยพันเท่าไหร่นะ
ได้
จับเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวดูครับผู้ชมทางบ้านจะได้ดูไปด้วยกันนะว่า เฮ้ย ยิงได้เยอะขึ้น
อันนี้เดี๋ยวแก้มนะคะ เดี๋ยวเทสกันนะคะบริเวณแก้มอันนี้ยิงแบบ normal แบบเดิมนะคะแบบเครื่องนู้น
ครับ
เป็นไงคะ
ก็ไม่ค่อยอ่ะ
เทียบกับเครื่องนู้น
ใช่
ใช่ครับ
นี่ขนาด normal ก็ยังไม่ค่อยรู้สึก นี่ลงพลังงานเท่าไหร่ฮะ
ในลองอัพขึ้นอีกหน่อย ก็เจ็ดเลยเท่าเดิม
เดี๋ยวลองเท่าเดิมนะคะ 0.7 เท่าเดิมเลย เห็นไหมคะ ยังไงคะ
ได้เลย
อันนี้ 0.7 เท่าเดิม
อันนี้ก็คือเท่าเดิมเลยค่ะเท่ากับครึ่งที่แล้วที่เราใช้ก็ใช้ประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
ผลมาไหมคะ
ไม่ค่อยอะไรเลย จะหลับแล้วอ่ะง่วงเลย มันไม่ค่อยรู้สึกไง
ไม่ค่อยเจ็บนะคะ
ใช่
ก่อนนั้นนี่มีบริษัทหนึ่งไม่เอ่ยชื่อเนาะ
ค่ะ
เอาเครื่องรุ่นใหม่มาให้พี่ลองดูโอ้โหพี่น้ำตาไหลเลยอ่ะ คือเราก็รู้ว่ามันจะดีเนาะแต่เรารู้สึกว่าเราทนไม่ได้ไงพอทนไม่ได้เราก็ไม่อยากทำ
เครื่องกลุ่มอะไรอะคะคุณเป้
ไม่เอาไม่เอ่ยชื่อ
อ๋อโอเคได้ <laughs> เจ็บมากค่ะ
น่าจะพอทราบ
โอ้โหแต่ก็ ราคาก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกัน
อ๋อ
ต้นทุนเครื่อง แต่รู้สึกอันนี้ใช้ได้อ่ะ ถ้าอย่างนี้มันก็อยากทำอ่ะ
มันไม่เจ็บมากค่ะ
อืม เออรู้สึกอย่างเงี้ยจบ
แบบ feeling เราทนได้สบายๆไม่ได้เจ็บ
ใช่มีอย่างเดียวระวังโดนผมพี่อย่างเดียว
<laughs> แต่ผสม MP เข้าไปนะคะเนี่ยก็จะดูแบบตรงช่วงนี้มันยกขึ้น
แค่นี้ก็ขึ้นละ
ขึ้นไหมอ่อย
ขึ้นมากค่ะในกล้อง
ลอง
อันนี้เคสรีวิวใช่ไหมคะ
ในของจริง
ใช่
เอากระจกให้
เดี๋ยวพี่หาให้
อันตัวเล็กได้ไหมเป้
จะไปวาง
กลมๆนะครับอยากดูเลย
อันนี้ในยิงแค่แบบ normal อย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้อัด MT เพิ่มเข้าไป
โหยโหดนี่ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์กรามนะเนี่ย
มันก็จะเห็นแบบยกชัด
เกินไปไหม
ยิงชัดกว่าเดิม
ทำไมหน้าขาวจัง
ยกอย่างนี้ใช่ไหม
แอบ tie-in ครับตอนนี้ก็มี
ใช่
night cream ตัวใหม่ของเรา
แต่เอียงหน้าด้านซ้ายนะคะเอียงหน้าด้านซ้าย
ที่กำลังจะออกสู่สังคมนะครับคือเป็น whitening แล้วก็ลด melasma ลดฝ้าแล้วทำให้หน้า bright นะครับ นี่ใช้มาประมาณ เดือนหนึ่งเนาะ รู้สึก หน้าดีขึ้น โดยปกติวัย 46 47 มันก็ต้องมี ผิวหมองคล้ำฝ้ากระเป็นเรื่องธรรมดา แต่คนพอโตขึ้นมันก็มีอยู่2เรื่องอะเนาะก็คือ3เรื่องสิ fine line แล้วก็ความหมองคล้ำแล้วก็ ความ sagging ที่ผิวมันหย่อนคล้อย ก็ตอบโจทย์อยู่ เมื่อกี้ถ่าย เปรียบเทียบแล้วเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็หามุมปากชัดมาก
คือมุมปากตกเนี้ยมันก็เป็นวัยที่ทุกคนต้องตกอยู่แล้วถ้าโตขึ้นเยอะๆก็ตก โอเคเลยอย่างเงี้ย
อืม ชัดเจน ดีมาก
โอเคเลยฮะ
ดีเลยค่ะ
ให้เห็นแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยว่ามัน ชัดเจนเพราะทำหนึ่งข้าง และอีกข้างยังไม่ได้ทำ